สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาถ่ายอะไรให้เพื่อนได้ชมกันนะครับ นี่ <coughs> ไม้ในสามชิ้นนะครับ นะ ไม่ได้ทากาวทาอะไรนะครับ ไม่มีอะไร นะ อันนี้ก็ เป็นหินแล้วก็ผูกเชือกไว้แบบนี้นะครับ เชือกแบบนี้ เดี๋ยวผมจะเอา มาวางบนโต๊ะตรงนี้นะครับ แล้วก็ จะเอาเนี้ย ใส่แบบนี้ แล้วก็จะวางไว้แบบนี้ แล้ว ว่ามันจะอยู่ไหม ว่าหินตัวนี้จะร่วนหล่นลงไหมนะครับ เพราะไอหินตัวนี้มันหนักอยู่แล้ว เดี๋ยวจะทำให้ดู แบบนี้เลย พอเราปล่อยมือ หล่นแน่นอน นะครับ เดี๋ยวก็เราไปดูกันนะครับผม โอเคครับผม ก็ อันนี้นะครับ เราผูกกับหิน แล้วก็ไม้งัน ไม่มีกาวไม่มีอะไร <coughs> ก็จะวางไว้ตรงนี้ นะ แล้วดูว่า อันนี้มันหนักอยู่แล้วมันจะหล่นไหมถ้าเราวางแบบนี้นะ ไปดูนะครับ ไม้ไม่ได้ทากาวนะครับ <coughs> หล่นแน่นอนนะครับ เอาใหม่ เพราะว่าไอ้นี่มันหนักอยู่แล้ว มันหนักอยู่แล้วก็หล่นแน่นอน ทีนี้ อันนี้วางไว้นะครับ ก็ไม่หล่นแล้ว แต่ถ้าว่า เราเอาไอ้นี้ออก มีหวัง ร่วงแน่ เพราะฉะนั้น เรามีวิธีแบบไหน แล้วก็ไปดูกัน นี่อีกสองอันไม้สองอันเรายังไม่ได้ใช้เลย หรือว่าเขาใส่แบบนี้ ทั้งสองอัน สามอัน มันเป็น แผ่นใหญ่หน่อยมันน่าจะอยู่นะ เพราะมัน สามอันมันน่าจะอยู่ ก็ลองดูกันนะครับลองดูว่าอยู่ไม่อยู่ลองดู นะ เราเอานี้ออก ก็ ร่วงหมดเลยทั้งสามนะครับ เก็บมาก่อน นะครับ ก็ ทำใหม่ วางไว้ทับไว้เหมือนเดิม แต่ถ้าแขวนแบบนี้มันอยู่ มันแบบนี้มันอยู่ แล้วเราจะมีวิธีแบบไหน เหลือไม้อีก2อัน จะให้มันแขวนอยู่นี้ไม่ให้มันหล่นลงได้ ไปดูกัน แล้วก็ทำแบบนี้ ไม้นี่ใส่ ไม้นี่ใส่ แต่ถ้าไม้นี่ใส่ มันก็ยังร่วงเหมือนเดิม เพราะฉะนั้นเราทำแบบไหน ลองดูอีกทีนะครับ เอาไม้นี่ใส่เหมือนเดิม ใส่เข้าไป ใส่เหมือนเดิม ทีนี้เราก็ไม้อันเนี้ยใส่อีก เราใส่แบบนี้ แล้วมันจะร่วงไหม เราลองขยับดู ร่วงไม่ร่วงครับร่วงไม่ร่วงหนึ่งสองสาม อ๋อปรากฏว่าไม่ร่วง ใช้ได้ครับ ไม่ร่วงไม่ร่วงนะใช้ได้ใช้ได้ ไม่ร่วงครับไม้ก็ไม่ได้ทากาวไม่ร่วงเลยนะแต่ถ้าว่าเราเอาไม้นี้ออก เรียบร้อย <laughs> ร่วง โอเคครับผม ก็ให้ชมกันแค่นี้นะครับ